สุพัตรา แก้วปัญญา ไทยแลนด์ลีกปีแรกกับไดมอนด์ฟู้ดสวัสดีครับมาพบกับช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ อีกหนึ่งผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งจะได้เล่นอย่างเป็นทางการกับไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 16 ฤดูกาล 2020-21 ของไดมอนด์ฟู้ด VC ต้องยกให้กับสุพัตรา แก้วปัญญา บอลเร็วดาวรุ่งวัย 18 ปีของทีม ฤดูกาลใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นไดมอนด์ฟู้ดได้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเข้ามารับงานหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมกับมีการเสริมตัวผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาหลายคนซึ่งจากการคาดการณ์ไดมอนด์ฟู้ดน่าจะได้ผู้เล่นตัวเก๋าลงแข่งขันในช่วงตั้งแต่ต้นฤดูกาลเพื่อเป้าหมายของทีมคือการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 4 ทีมสุดท้าย แต่ทว่าในช่วงต้นซีซั่นโค้ชด่วนได้ปรับหมากหลายอย่างรวมไปถึงการส่งผู้เล่นดาวรุ่งหน้าใหม่อย่างสุพัตรา ที่เพิ่งจะได้มีชื่อในไทยแลนด์ลีกเป็นปีแรกลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดทั้ง 3 เกม สุพัตรา แก้วปัญญาหรือพลอยเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2545 เป็นชาวจังหวัดบึงกาฬและฤดูกาล 2020-21 เป็นปีที่น่าประทับใจสำหรับตัวเธอที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม สุพัตราให้สัมภาษณ์ว่าหนูเริ่มต้นเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ป.4 แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากคุณครูพาไปแข่งในเขตโรงเรียน พอขึ้นชั้นป.5 หนูลองไปเล่นฟุตบอลแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราเลยเปลี่ยนกลับมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้งตอนอยู่ป.6 ค่ะ และเมื่อเรียนจบป.6 สุพัตราที่สูง 170 เซนติเมตรได้รับการติดต่อจากโค้ชโพสิทธิ์โยธานัก ตำนานผู้ฝึกสอนแห่งโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลจังหวัดสกลนครติดต่อเข้ามาเพื่อดึงตัวย้ายไปเรียนต่อที่นั่น ตอนที่ครูโพสิทธิ์ติดต่อมาหนูยังไม่รู้ว่าจะได้ย้ายไปเล่นวอลเลย์บอลแต่ได้ไปเรียนและไปซ้อมที่นั่นทำให้หนูเองเริ่มชอบในวอลเลย์บอลมากขึ้น ครูโพสิทธิ์เปลี่ยนตำแหน่งให้หนูมาเล่นบอลเร็วซึ่งตอนแรกตั้งแต่ประถมหนูเล่นตัวโค้งตลอดแต่พอได้มาเล่นบอลเร็วหนูก็เริ่มชอบและถนัดตำแหน่งนี้มากกว่า หนูซ้อมกับเพื่อนๆและรุ่นพี่ได้1เทอมพอเข้าสู่เทอมที่2โค้ชก็พาหนูไปแข่งในรายการต่างๆกับรุ่นพี่เขาก่อนแต่ก็ยังไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่ค่ะ วันเวลาผ่านไป 4 ปี สกลราชวิทยานุกูล ได้เลิกทำทีมวอลเลย์บอล ทำให้สุพัตราได้ย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียนสารคามพิทยาคมจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการห้องเรียนกีฬา สุพัตราได้ลงสนามให้กับสปอร์ตโปรแกรม ซึ่งเป็นทีมรวมนักกีฬาจากโครงการห้องเรียนกีฬา ในการแข่งขันซีเล็กเยาวชนหญิงปี 2563 ที่มหาวิทยาลัยรังสิต โดยรายการดังกล่าวสปอร์ตโปรแกรมเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ก่อนที่จะพ่ายให้กับ 3BB นครนนท์ทีมแกร่งของรายการได้รองแชมป์ไปครอง ถัดจากนั้นสารคามพิทยาคมของสุพัตรายังได้ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของวอลเลย์บอลเยาวชน PEA 2563 ในรอบคัดเลือกภาคอีสาน ก่อนที่จะไปพ่ายให้กับโรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษแต่ยังทำให้พวกเธอได้เข้าผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และการได้เข้าไปถึงรอบ ประเทศทำให้ฟอร์มของสุพัตราและเพื่อนร่วมทีมของเธออีกหลายคนไปสะดุดตาโค้ชด่วนที่ไปซุ่มดูฟอร์มของนักกีฬาเยาวชน จึงได้มีการทาบทามเธอเข้ามาร่วมเล่นให้กับไดมอนด์ฟู้ดในเวลาต่อมา สุพัตราให้สัมภาษณ์ต่อว่า หนูไปแข่งกับทีมในรายการ PEA ที่อยุธยา และตอนนั้นโค้ชด่วนก็ติดต่อมากับโค้ชที่โรงเรียนค่ะ มาขอตัวหนูให้มาเก็บตัวกับรุ่นพี่ของไดมอนด์ฟู้ดซึ่งหนูก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสแบบนี้เข้ามาด้วย แต่การเข้าไปการฝึกซ้อมของทีมในครั้งนั้น มันทำให้ชีวิตการเล่นวอลเลย์บอลของเธอนั้นต้องเปลี่ยนไป เพราะไม่เพียงแต่ได้ซ้อมกับนักกีฬารุ่นพี่ระดับทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอรอุมาสิทธิรักษ์ มริกากันทอง อัมพรย่าผา หัตถยาบำรุงสุข และคนอื่นๆ แต่กลายเป็นว่าตัวเธอเองได้มีชื่อติด 18 คนในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกอีกด้วย หนูไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นไทยแลนด์ลีก ไม่คิดว่าจะได้ติดไปแข่งกับพี่เขาแบบนี้ รู้สึกดีใจและภูมิใจมากๆค่ะ โค้ชด่วนส่งสุพัตราลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีม ตลอดทั้ง 3 เกมที่ไดมอนด์ฟู้ดลงแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะโปรเฟกวีซีในเกมแรก 3-0 เซต และเธอเองทำไป 5 คะแนน รวมถึงเกมที่น่าจะกดดันที่สุดคือพบกับ 3BB นครนนท์ทว่ากุนซือใหญ่ของทีมยังวางใจให้ดาวรุ่งวัย 18 ปี ได้ลงไปสัมผัสผสมผสานและเก็บประสบการณ์ให้กับตัวเธอเองให้มากที่สุด ส่วนเกมที่ 3 ก่อนพักเบรกที่พบกับ RSUVC และเป็นชัยชนะของทีม 3-1 เซต สุพัตราได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเซตแรก และทำไป 2 คะแนนด้วยกัน มันตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะ ในการได้ลงเล่นกับรุ่นพี่ มันเป็นงานที่หนักมากสำหรับหนูเอง ซึ่งทำให้เราเกรงกลัวว่าจะเล่นเสีย และค่อนข้างกดดันตัวเองอยู่ตลอดในช่วงที่ลงเล่นค่ะ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่น่าพอใจที่ตัวเองได้ลงเล่นกับรุ่นพี่ด้วย และเป็นปีแรกที่ได้มาแข่งขันในไทยแลนด์ลีกค่ะ หนูจะพยายามปรับปรุงการเล่นของตัวเอง ทั้งเรื่องการบล็อกการเสิร์ฟ เพราะโค้ชด่วนให้หนูเปลี่ยนท่าเสิร์ฟด้วย และหนูจะทำสิ่งเหล่านั้นให้ออกมาดีที่สุดค่ะ สุพัตราทิ้งท้าย ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ